สวัสดีครับ มาถึงแล้วครับ โต๊ะไม้มะค่า ใหญ่ๆสวยงามนะครับ มาถึงหน้าร้านเรียบร้อยแล้วครับ โต๊ะทานข้าวไม้มะค่าชุดนี้นะครับ ขนาดกว้างนะครับ110เซนติเมตรนะครับ หน้าสวยกิ๊กนะครับ ความหนา 5.5 เซนติเมตรนะครับ ความยาว 2 เมตร 204เซนติเมตรนะครับ ไม้มะค่า เก่าๆนะครับ เป็น มีเก้าอี้ด้วยนะครับ6ตัวนะครับ มีเก้าอี้ด้วย6ตัว หนาแน่นหนักเนื้อเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ สวยนะครับ สวยมากสวยมาก ชุดนี้ เป็นชุดทานข้าวเก้าอี้6ตัวนั่งได้ทั้ง6ท่านนะครับ สภาพนี่สวยมากเลยครับเดี๋ยวดูข้างหน้านะครับ หน้านี่ นี่เป็นสภาพมือสองนะครับ ยังไม่ทำสีนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ลวดลายสีสันสวยงามนะครับ ไม้แผ่นเดียวเลยนะครับรับประกันได้นะครับ ไม้แผ่นเดียวนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ 0843369306 ครับ เพชรพันล้านยินดีครับผม